อันนี้เป็นกรณีของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อยู่ในบ้านพักของตัวเองแท้ๆเลย ถูกชาวบ้านคนนึงเนี่ยลักษณะเหมือนว่าเมาเข้ามาบีบคอตัวเองถึงในบ้านต่อหน้าลูกชายอายุ 17 ปีนะคะ ซึ่งผู้เสียหายเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีความประสงค์ถึงขั้นเอาชีวิตกันเลยค่ะ
หลานมึงนั่งหรอกกับกูดีๆก่อน
กูบอกนะ
ว่านี้
มึงอย่าเปรียบกูนะ
ว่ากูบ่บอกกับมึง
พอสติพอสติ
ชีวิตกูกูบอกเลย
พอสติแม่
เปรียบกูนะ
มึงถ่ายกล้องไว้มึงถ่ายไว้
ใช่โล
มึงอย่าเปรียบกูนะ
มึงถ่ายไว้ถ่ายไว้
พอสติครับ
กูบอกแล้ว มึงอย่าเปรียบกู
นั่นละ ถ่ายไว้
แต่
ถ่ายกล้อง
พ่อเนี่ยมึงตายมึงอย่าเปรียบกู
ไปมึงออกไปมึงออกไปมึงออกไปบริเวณนี้มึงออกไปกูก่อนมึงออกไปจากเฮียนกู
มึงบอกกูดี ปะเถอะ
มึงออกไป ไป
มึงเอาเปรียบกูตลอด
ออกไปนั่นละมึงออกไปมึงไปแจ้งตำรวจมาจับกูมึงออกไป
มึงบอกว่าใจ
แม่
โอ้โฮ
เนี่ยพ่อชาตรีที่ได้ยินในคลิปเนี่ย
ฮะ
คือนายชาตรีซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนะคะ เข้ามาบีบคอนายวรนุชซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโพชัยอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยให้ลูกชายถ่ายคลิปนี้ไว้แล้วดูผู้ก่อเหตุเมาไหมคะลองช่วยกันดูเนี่ยอาการนะมาบีบคอเขาถึงในบ้านเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมานายวรนุชเล่าว่าก่อนเกิดเหตุนายชาตรีมาหาเรื่องแล้ว2รอบรอบแรกช่วง 9 โมงมาถึงมาด่าด่าเสร็จก็ขี่รถออกไป 11 โมงมาอีกรอบหนึ่งคราวนี้มีท่าทางพร้อมฆ่าคนเข้ามาบีบคอเลยอ้างว่าตัวเองไปโกงที่ดินค่ะ
มันก็ พร้อมสิฆ่ากันได้วันเถอะอาการคนจะฆ่านี่แม่มองออกกัดเขียวเสียงกัดเขียวนี่ขวดขวดเสียงกัดเขี้ยวมาดังเข้ามานี่ทีนี้มันก็ มันเอา น่าจะเป็นมือขวามันทีนี้แม่ก็รู้แล้วแม่รู้สถานการณ์ของแม่มาแต่ไหนแต่ไรแล้วเหตุการณ์แบบนี้นะมันก็ทีนี้แม่ก็เลยพยายามอย่างนี้แม่ก็เลยเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ทีนี้ไอ้ตรงนี้มันมาอย่างนี้เนาะเสียงที่แม่ร้องเนี่ยคือมันกั้นมาแล้วแม่ก็ จังสี่นะอาการแม่ก็จะประมาณนี้
โอ
แม่วรนุชทำแผนให้ดูเลยนี่แผนประทุษกรรมแบบนี้แม่หายใจเกือบไม่ออกนะ
้ <laughs> ฮะ
เนี่ยค่ะทีนี้ล่าสุดเลยนะคะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านนี้แม่วรนุชนะกับลูกชายเนี่ยไปแจ้งความแล้วแล้วก็ขอให้ตำรวจโคกโพชัยเอาผิดกับนายชาตรีผู้กำกับบอกว่าน่าจะมีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังในเหตุการณ์นี้ด้วยค่ะแล้วหลังเกิดเรื่องตำรวจไปจับผู้ก่อเหตุแล้วดำเนินคดีไปก่อนคือเมาแล้วค่ะเพราะว่าเมาแล้วขี่รถมา
ครับ
แล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายนะคะก่อนจะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปอันนี้จับดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ความปลอดภัยอยู่ตรงไหนนะฮะนี่ขนาดอยู่ที่บ้านของตัวเอง
ใช่ค่ะ
และเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับยังเจอแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม